บอกพี่ตรงไปจอย
กดเลยนะ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ไลฟ์นานไง
เบสใช้ฟิลเตอร์เหรอ
ไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้กล้องสด
โอ้โห
พี่ตรงใส่ร้ายอีกแล้ว โอ๊ตโอ๊ตไม่ต้องขยับแล้วโอ๊ตอย่าขยับ
คน มาเยอะมากเลยครับ
อย่าขยับ
ป้ายชื่ออ่านกลับด้านอยู่ ไอ้ถูกถูกด้านไหมถูกแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรแค่ป้ายชื่อขยับเอง ก็คือว่าเดี๋ยวคนมาดูเท่าไหร่ดีพี่ตรงเราถึงไปไลฟ์ใน Seasonal
ไม่เราก็นี่แหละ เดี๋ยวเราสักหน่อยเราก็ไปไลฟ์ใน Seasonal
ได้เพราะฉะนั้น
พี่อยู่ข้างนอกไง พี่ไม่ได้อยู่กับหนูนี่ โควิด โควิดปุ๊บเราก็ต้องแยกกันไลฟ์
Social Distancing เหรอ
กลัวป่ะ
ไม่กลัวค่ะ
กลัวไหมโควิด พี่ไม่กลัวนะโควิด
ไม่กลัวหรอกโควิดกลัวคนบางคนไม่คิดถึงมากกว่า
พี่กลัวไม่ได้เจอหนูมากกว่า โควิดพี่
ทำไมตรงหน้าหนู คอมเมนต์บังหน้าหนูหมดเลย
วันนี้เราจะมาแจก ของขวัญนะครับ ให้สำหรับ คนที่ ดวงดีแล้วกัน <laughs> เนาะ
ใช่ค่ะ ต้องรอดู
ก็จะได้ จะได้ทั้งคนในไลฟ์แล้วก็
มันจะ
คนที่เคยสั่งสินค้ากับเราเนาะ น่ารัก
อ๋อ ไม่ที่ทำกล้องหน้าไว้พอครูเข้ามันจะได้ไม่ติดกล้อง
ไม่มันกลับ
ไม่เป็นไร
เอฟ ซี ครอบครัวพี่เบสโอ้โห ไลฟ์สดวันไหนบ้าง เอ้ยทำไมกระพริบอะ Seasonal
ใช่ค่ะ เหมือนเพื่อน ไปกล้องค่ะ แล้ว มันไม่ได้ไง เพราะว่าถ้าสมมติเราเข้าไปจอง
นี่ไงวันนี้รถล้มแบบได้รางวัลเป็นของปลอบใจ ขอให้ได้นะครับ หนึ่งในนั้นต้องมีเราแน่ๆถ้าใครเคยสั่งสินค้ากับ Seasonal บอกเลยนะครับมีรายชื่อทุกคนเรารวบรวมเอาไว้หมดแล้วนะครับรวมทั้งหมดประมาณเกือบพันรายชื่อ แต่เราก็จะสุ่ม น้องเบสไม่พูดเลย
แค่ตรงพูดอยู่ น้องเบสกำลังดูกล้องให้พี่ตรงอยู่ กำลังตั้งกล้องให้พี่ตรงอยู่
ละครออนเมื่อไหร่ คาดว่า ยังไม่มีคำตอบครับเพราะว่า โอ้โหยังถ่ายกันได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วก็โควิด ก็เลยต้องหยุดถ่ายไปก่อนนะครับ แจกรางวัลใช่เรามา แจกของขวัญนะครับใช้เป็นคำว่าแจกของขวัญดีกว่า ขอโทษด้วยนะครับ
โลโก้ต้องกลับด้านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปไลฟ์ใน Seasonal นะคะ เราจะได้ไม่ต้องกลับกล้องไปมา โลโก้ก็เลยกลับด้านนิดนึงตอนนี้ <laughs> ทำไมก็คนงงนะว่าทำไมมันกลับด้าน ก็ต้องบอกเขา ถ้าอยากเห็นเราสองคนร่วมเฟรมกันทุกคนต้องดูไลฟ์เยอะๆค่ะ
อยากได้ของขวัญ ได้แน่ๆครับวันนี้ต้องต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกัน ขอโทษด้วยนะครับถ้าอ่านข้อความไม่ครบทุกคนเพราะว่ามันโอ้โหเลื่อนขึ้นเกือบไม่ทันเลย เสื้อสีดำเปิดรับออเดอร์เมื่อไหร่รอเลยครับ เร็วๆนี้ไม่ใช่เร็วๆนี้ดิต้องบอกว่า
คือ
จบไลฟ์สดนี้แหละเตรียมตัวเลยนะครับ
คืนนี้พี่ตองกำลังขาย ตอนนี้คือเราจะยังไลฟ์อย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ไปใน Seasonal ไหม
แล้วแต่พี่ครับ
ไปไหมเป็น Seasonal ทุกคนครับเดี๋ยวก็จะไป ไลฟ์ใน Seasonal
ไม่ทุกคนก็อยู่ในไลฟ์นี้อยู่แล้วไง เพราะว่าเดี๋ยวหนูกดออกพี่กดออกก็ยังมี Seasonal อยู่ไง
อ๋อเราก็ เราก็ ไปเลยไหมเราไปไลฟ์ใน Seasonal
เอาเลยเหรอ หรือยังไงจะแยกกันต่อหรือยังไง
ไปไลฟ์เลยไหม
ได้ค่ะ
อ้าว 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 เบส
เอาพี่น้องแบบว่าอะไรนะ
ดูมาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย
ใครนั่งไหน
เรา เราไลฟ์ใน Seasonal ดีกว่า โอ้เสียงกล้องแล้วเนี่ย แล้วเราเราไงดี
อยากชนกัน
นี่ไงพี่ปิดพี่ปิด อืม
พี่พี่ต้องอยากทำ
ทำไง
พี่เอาเอาประมาณนี้
มันจะเป็นเหรอ
มันไม่เป็น แต่หนูอยากทำ
ทำในกล้องเดียวเลย
เอาอันนี้ออก Seasonal ออกแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ก็นี่ไง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ
เอาเอานี่ออกเลยนี่ นี่ เฮ้ยทำไมมีตรงตรงกับเบส
สามจอ
สามจอ
กดออกไหมกด ใครต้องเป็นคนออกหนูต้องเป็นคนกดกดตรงไหน กระตอบ
บอกเลยนะเราจะไปเจอกันที่อยู่ Seasonal
ที่อันเดียวใช่ไหม ที่อันเดียวใช่ไหม หนึ่งสองสาม
อ่า
ฮัลโหล
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ก็เรา
อ๋อเรา
ลอง test เสียงก่อนได้ยินไหมลองครับ
ทุกคนได้ยินไหมคะตอนนี้ได้ยินไหมคะได้ยินได้ยินสะท้อนได้ยินยังไงคะ
อะไรนะ
เสียงสะท้อน
ทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ที่
เมื่อกี้ได้ยิน
หายหายหรือยัง
ดูบางรักอยู่เลย
โอ้โหเก่ามาก แต่ทำไมย้อนดูโอ้โหน่ารักมากๆเลยอ่ะ
เราต้องเอาไฟมาอยู่ตรงนี้ปะมันดูไฟแบบเฉียงเฉียงนิดนึง
ง่ายๆเลยวันนี้
ครับผม
แจกของขวัญ
ครับผม
ให้กับคนที่เคยสั่งสินค้า
ถ้าผมแย่
เอา <laughs> สินค้าเราไปแล้วก็
ครับ
แล้วก็คนที่ดูในไลฟ์สดด้วยก็จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นไปด้วย
ครับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมง่ายๆง่ายๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
อ่ะเลย ก็คือ ก็คือต้องบอกทุกคนก่อนแป๊บนึงไฟมันแบบว่าอะไรนะก็คือต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่า ไฟมันแรงมากเพื่อน <laughs> โอเคคือต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าเอ่อรายชื่อต่อไปนี้คือรายชื่อของคนที่ซื้อ ก็คือลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วก็คือล็อตแรกเลยก็คือสีขาวแล้วเราก็จะมาจับกันในนี้กี่รางวัล
ภาพเขาบอกว่าภาพเบลอ
ภาพเบอร์อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ภาพชัดแล้วค่ะ สวยหล่อ ใครสวยคนนี้สวยนี่หล่อ เบสนั่งผิดข้างหรือเปล่าคะ ถูกข้างแล้วค่ะ
<laughs>
หน้าข้างนี้ถูกแล้ว ไฟจ้าไป ตอนนี้ได้ยังอ่ะ
เบาสุดแล้วค่ะ
ก็ต้องมีไฟนิดนึงเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่สวย โอเค
ลองปิดฟัง
ไฟจ้า
อธิบายก่อนเนี่ยรายชื่อทั้งหมดนี้
อ่ะ
ที่ทุกคนเห็นนะครับ อาจจะเห็นไม่หมดอ่ะดูก่อนปั๊บ นี่ อันนี้คือยอด รายชื่อทั้งหมดนะครับ ที่เคยสั่ง กับ Seasonal ไปนะครับ เราจะจับฉลาก แล้วก็ เดี๋ยวจะมาบอกกติกาคนในไลฟ์สดด้วย เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ของขวัญ ไปด้วยนะครับ ใครจะไม่เคยสั่ง หรือใครติดตามผมติดตามน้องเบส
ทำไมทุกคนบอกว่าภาพเบลอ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 
จริงเหรอ น่าจะเป็น น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตปะ
เน็ตเราหรือเน็ตเขา
เน็ตเราก็
เข้าไปดูดิโอ
พี่ว่าน่าจะ เน็ตเราปะ
อันนี้คือเครื่องนี้
เอ้ยทำไมมีแต่คนบอกภาพเบลอ
เอาไงอ่ะ ต้องออกใหม่เหรอ
เออเบอร์จริงด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ
แล้วทำไงดีอ่ะ